สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะคะ ว่ามี เอฟ ซี บอกว่าทำตามไม่ค่อยจะทันเนาะ ทำได้ ทำตามไลฟ์ได้วันละท่าสองท่า เพราะว่ายืดเหยียดไม่ค่อยดี เราก็เลยทำคลิปนี้ เอ้ย ทำไลฟ์นี้ขึ้นมาให้อำนวยความสะดวกสำหรับคนที่แบบเริ่มฝึกใหม่ๆ ผู้สูงอายุ หรือใครที่แบบยังไม่เคยเล่นโยคะมาก่อน เอาท่าง่ายๆมาฝากนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากนั่งนะคะ แล้วก็เอาเปิดหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ ประสานมือไว้ด้านหลังนะคะ หายใจออกดันแขนขึ้นค่ะ หลังตรงค่ะ ยืดอกไว้ค่ะ หายใจเข้าออกค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ ค่ะ ลดมือลงค่ะ ประสานมือด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยืดแขนขึ้นค่ะ แล้วหายใจเข้าออกปกตินะคะ ไม่กั้นหายใจนะคะ ลดมือลงค่ะ เหยียดแขนขวามาด้านหน้าค่ะ เอาซ้ายล็อกไว้ต้นแขนขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกดึงแขนมาซ้ายหันหน้ากลับขวาค่ะ มองข้ามไหล่ขวาค่ะ ค่ะ สำหรับผู้สูงอายุที่ไหล่ติดทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะคะ จะได้จะค่อยๆทำได้เองนะคะ หันกลับค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เหยียดแขนซ้ายค่ะ เอาแขนขวาล็อกไว้ที่ใต้แขนซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกดึงมาขวาแล้วหันหน้ากลับซ้ายค่ะ พยายามกดไหล่ลงที่พื้นนะคะ ไม่ ไม่กดไหล่ขึ้นหาเพดานนะคะ ค่ะ หันกลับค่ะ ต่อไปบริหารข้อมือนะคะ หันฝ่ามือไปด้านนอก เอานิ้วโป้งคว่ำลง เอาแขนขวาไว้ด้านบน เอามือประกบกัน หายใจเข้าค่ะ หายใจออกหมุนข้อมือเข้ามาค่ะ ท่านี้บริหารข้อมือนะคะ สมัยนี้ผู้สูงอายุเล่นโทรศัพท์เยอะนะคะ แนะนำท่านี้นะคะ จะได้ผ่อนคลายข้อมือนะคะ ช่วยยืดเส้นได้ด้วยนะจ๊ะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ยืดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกระชากนะคะ ระวังเจ็บนะคะ ดึงกลับเข้ามาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ แขนขวาอยู่ด้านล่างค่ะ ซ้ายอยู่ด้านบนค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ เราควรจะค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจก่อนนะคะ เราจะค้างจนกว่าเราจะรู้สึกผ่อนคลาย ถ้าใครตึงมากเราก็พักก่อนแล้วค่อยทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับผู้เริ่มฝึกใหม่ๆนะคะ ค่ะ ดึงกลับเข้ามาค่ะ แล้วยืดออกค่ะ ลดมือลงค่ะ ต่อไปเราจะนอนหงายนะคะ ดึงเข่าขวาเข้ามากอดนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกศีรษะชิดเข่านะคะ ดึงให้หน้าขาชิดเข่านะคะ ให้เข่าแนบช่องท้องนะคะ ช่วยขับลมได้ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วหายใจเข้าออกปกติค้างไว้นะคะ ถ้าใครยกไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะขยับให้ดู น่าจะ น่าจะมองไม่เห็น เรายกเท่าที่ได้นะคะ ต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะ เป็นเข่าซ้ายค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกค่ะ วางศีรษะลงค่ะ ทีนี้เราจะบิดนะคะ ยกเข่าขวาขึ้นมาอีกรอบค่ะ เอาแขนซ้ายจับหัวเข่าขวานะคะ วางแขนขวาข้างลำตัวนะคะ บิดไปทางซ้ายค่ะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจนะคะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เปลี่ยนข้างค่ะ ลดลงค่ะ เท้าซ้ายวางบนหัวเข่าขวา มือขวาจับไว้ที่หัวเข่าซ้ายด้านนอกค่ะ หายใจเข้าค่ะ กดเข่าทางขวา หันหน้ากลับซ้ายค่ะ ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ กอดเข่าสองข้าง แนบลำตัวค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ยกศีรษะชิดเข่าหัวไหล่ผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจนะคะ ขาลดลงค่ะ ทีนี้เหยียดแขนขวาขึ้นมาเหนือศีรษะ นอนตะแคงมาด้านขวาค่ะ เอามือซ้ายวางพื้นด้านหน้าลำตัว แล้วค่อยๆยกตัวนั่งช้าๆค่ะ เราจะมากลับมานั่งที่หน้าท่าวัชราสนะนะคะ ต่อไปเราจะกระตุ้นการทำงานของช่องท้องนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเข่านะคะ นั่งปกตินั่งค่ะสมาธิปกติเลยก็ได้นะคะ หรือจะหาหมอนมารองที่สะโพกได้นะคะ ถ้าใครนั่งแบบนี้ไม่ไหวนะคะ เพื่อ เพื่อให้เกิดอาการบาดเจ็บนะคะ กำนิ้วโป้งไว้ด้านในนะคะ เอามือวางไว้ที่หน้าท้องนิดนึงนะคะ อยู่ประมาณกึ่งกลางโคนขา เวลาหายใจแล้วเราพับตัวก้มลงไปมือ ตรงนี้จะกดนวดบริเวณช่องท้องพอดีนะคะ จะได้กระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆพับตัวก้มลงมาค่ะ หน้าผากวางพื้นได้วางนะคะ หัวไหล่ผ่อนคลายค่ะ ระหว่างนี้หายใจเข้าออกปกติ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับวันนี้เราจะเป็นท่าที่แบบเบสิกค่อยๆทำแล้วก็ไม่ค้างนาน เพราะว่าสำหรับผู้มือใหม่จะได้ฝึกได้นะคะ แล้วก็ผู้สูงวัยจะได้ไม่อึดอัดมาก จะได้ค่อยๆทำเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน หรือทำซ้ำเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ